สวัสดีครับผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ก้าวไม้มงคลกาฝากของดีทนสิทธิ์ที่ท่านเห็นอยู่ณตอนนี้คือกาฝากขนุนนะครับ โชคลาภเมตตาค้าขายผู้คนอุดหนุนคำจุนนะครับอุดหนุนจุนเจือนะฮะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับที่คนเฒ่าคนแก่ปู่ย่าตายายเรามีมานมนานนะครับก้าวไม้มงคลกาฝากนะฮะ ลองศึกษาดูได้นะครับ ว่าจริงไหมจริงอย่างที่เราพูดไหมจริงอย่างที่ผมพูดไหมจริงอย่างที่พ่อค้าพูดแม่ค้าพูดไหมนะครับเนี่ยลองดูส่วนในนี้เดือยไก่เถื่อนนะครับไก่เถื่อน แข้งไก่เถื่อนนะฮะเนี่ยผมถอดเดือยแล้วที่ผมลงโพสไปก่อนนะเนี่ยผมถอดเดือยแล้วนะครับ นี่ฮะเดือยที่ถอดออกมานะ เดือยที่ถอดออกมานะครับนี่คู่สั้นคู่ยาวนะครับยาวปี๊ดเลย บอกได้เลยนี่ดูได้เลยครับนี่ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวค่อยลงครับอันนี้เดี๋ยวค่อยลง อันนี้คลิปนี้เป็นกาฝากขนุนก่อนนะครับอันนี้แบบเต็มๆเลยฮะบางท่านชอบใหญ่ๆเราก็ไม่ตัดนะเห็นปะให้ดูเลยครับดูใหญ่สวยไหม เนี่ยฮะเนี่ย จากที่เอามาวันก่อนนะครับเนี่ยที่ได้มานะฮะเนี่ยและพุ่มนี้ดูเป็นเหมือนต้นไม้เลยไหมฮะเนี่ย ดูพุ่มสวยไหม เห็นไหม สวยไหมครับดูได้เลยเนี่ย สวยไหมล่ะเนี่ย แล้วก็กิ่งเล็กกิ่งใหญ่มีหมดฮะลูกค้าชอบแบบไหนนะครับผมเนี่ย นี่นะครับ ดูได้เลยนะฮะชอบแบบไหนนะฮะ ชอบแบบไหนก็ขอให้ดูใน YouTube หรือดูในภาพนะครับสนใจกิ่งไหนวงมาได้ครับ ส่งภาพวงทำตำหนิมาร์กมาฮะว่าฉันชอบชิ้นไหนกิ่งไหนนะครับนี่ ดูได้เลยกิ่งใหญ่ๆเลยครับเนี่ย เส้นใหญ่ๆอย่างนี้แหละครับที่เขานิยมกันและชอบเลยเพราะอะไรเพราะว่าเกาะแน่นครับ เกาะแน่นนะฮะเนี่ย เหมือนกับกิ่งนี้เห็นไหมครับดู นี่ แม้แต่ไม้ผุเลยนะครับอันนี้ถ้าปล่อยไว้อีกหน่อยก็จะเป็น ขนุนตายพายนะครับ กาฝากตายพายที่เขาเรียกกันนะฮะเนี่ยอย่างนี้แหละครับเนี่ยเห็นปะแห้งแล้วฮะกาฝากขนุนแห้งแล้วกิ่งขนุน นี่ไม้กาฝากนะครับโอเคท่านไหนสนใจชอบทักได้ครับ เรามีสินค้าอื่นๆอีกมากมายครับของมงคลของทนสิทธิ์นะครับ แต่ตอนนี้เถาวัลย์ผูกยังหาไม่ได้นะครับต้องใช้เวลานะฮะที่ลูกค้าสั่งมานะครับผมรวมถึงตะกรุดนารายณ์แปลงรูปอาจารย์นองขอเวลาหน่อยนะครับนี่ โอเคขอบคุณมากครับท่านไหนชอบสนใจทักได้ครับเพิ่มเพื่อนในเฟซครับจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์นะครับ หรือก้าวไม้มงคลกาฝากของดีโทรสิทธิ์นะครับทั้งกลุ่มและเพจนะครับผมโอเคขอบพระคุณครับ